สวัสดีค่ะชาวราศีมีน คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีมีนประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ ความรักของชาวราศีมีน The Lover คุณอาจจะเจอกับรักสามเศร้านะคะ บุคคลที่มีมากกว่า1คน และความสัมพันธ์อาจจะถึงขั้นแตกหักกัน ทะเลาะกันรุนแรงนะคะ ทะเลาะกันรุนแรงนะคะ อย่างที่กระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ นี่ค่ะ การเริ่มต้นหรือการจบอะไรบางอย่าง ให้จบ มันไปได้2อย่างนะคะ ไม่เริ่มต้นก็จบ The Tower ขึ้นมา คู่กับไพ่ The World บางทีบางอย่างมันอาจจะถึงจุดจบแล้วนะคะ นะคะ สามคนนะคะ มีการแชร์ความรู้สึก แชร์ความรักนะคะ มีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คนคนนั้น คนรักของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ค่ะ คุณค่อนข้างเหนื่อย คุณค่อนข้างทุ่มเทกับความรักครั้งนี้ แต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยเปล่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะมันมีไพ่ The Tower ขึ้นมา พร้อมกับไพ่ The World มองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะถึงจุดจบแล้ว The Fool อยากให้คุณทำตัวเป็น The Fool ก็คือทำตัวให้มีอิสระเสรี บางทีอะการจบอะไรพวกนี้มันทำให้คุณแบบได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ศูนย์คือการเริ่มต้นใหม่นะ <coughs> ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ออกไปลันลามีชีวิตที่อิสระเสรีนะคะ ออกไปปาร์ตี้ ออกไปใช้ชีวิตที่มีความสุขของคุณนะ
Okay.
นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ และคุณก็ลังเลใจอะไรบางอย่างนะคะ ลังเลใจที่จะเดินออกไปหรือจะยังไงดี การทำอะไรลับหลัง การนอกใจ การมีความลับ การทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณต่างๆ อาจจะเป็นตัวคุณเอง หรืออาจจะเป็นตัวเขานะคะ ที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ ทำอะไรลับหลังคุณ นอกใจคุณต่างๆนะ ไพ่ที่มันขึ้นมาเป็นไพ่รักสามเศร้าเนี่ย มันขึ้นมาถึง 1 2 3 3 ใบนะคะ 4 คือการลังเลใจนะคะ คุณก็ยังไม่รู้จะยังไง แต่ว่า บางอย่างอะที่มันไม่ดี มันอาจจะถึงเวลาจบแล้วก็ได้นะคะ โอเค สำหรับคนรักของชาวราศีมีนนะคะ หรือคนรักเก่าของชาวราศีมีน คิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมีนบ้างคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ หรือเป็นชาวธาตุลม เขาเป็นคนที่เจ้าชู้ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงนะคะ แต่เขาค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ ยังไม่มั่นใจกับอะไรที่แบบกลับมาหรือไม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กลับมาอาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว อาจจะไปลั้นลาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไพ่ธาตุไฟก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คนธาตุไฟอาจจะมีอิทธิพลต่อคุณในช่วงนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากด้วยนะ ด้วยความที่เขามีเสน่ห์เนี่ยแหละ เนี่ย เสน่ห์ และเจ้าชู้ <coughs> นะคะ แล้วก็มีการเหตุการณ์รักสามเศร้าอะไรต่างๆขึ้นมา ถ้าถามว่าเขารู้สึกนึกคิดอะไรยังไงกับคุณเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ในตำแหน่งของเขาอ่ะ เป็นไพ่ บุคคลนะคะ ซะส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาคือ2ใบ คือตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยังไม่จริงจังกับคุณเท่าไหร่อะค่ะ เขายังเล่นๆ เขายัง คือเจ้าชู้อะค่ะ เขายังไม่หยุดอยู่ตรงนี้อะนะคะ เนาะ สำหรับบางคนนะ ไม่ทุกคนนะคะ ไม่ทุกคน มันไม่ได้แม่นทุกคนอยู่แล้วแหละ พันคนดูจะแม่นทุกคนเหรอ ได้เหรอ โอเค ไพ่สรุป3ใบสำหรับชาวราศีมีน สี่ถ้วย สี่ดาบ แปดดาบ มีบางคนที่ยื่นความรักมาให้คุณ แต่คุณไม่สนใจเขา หรือบางคนที่คุณอะสนใจเขาอะแต่เขาไม่สนใจคุณ สภาวะช่วงนี้ของความสัมพันธ์มันก็ยังดูนิ่งอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะ มีปัญหาอะไรเข้ามา แต่คุณพยายามทำตัวให้นิ่ง ประมาณว่า ไม่รู้จะทำยังไงกับมันอะ นะคะ เนี่ย ก็ฉันไม่รู้จะทำยังไงอะ ปัญหามันแบบเยอะมาก มันทุกข์ มันเจ็บปวดบอกไม่ถูก นะคะ กลัว ระแวง แบบว่าวิตกกังวลกับจุดเนี้ย สิ่งที่คุณเจออยู่ณตอนนี้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ โอเคค่ะ ใครนะคะชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ